หน้ากระดานหน้ากระดานจะแถวจะแถว ไอ้เหี้ยทหารไม่ไม่มีระเบียบเลย ซอมบี้ซอมบี้ จะแถวจะแถว
เตะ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 
ออกยังครับมึงสามอะ
กูคนกลางกูหัวหน้ากูต้องนั่ง
หนึ่งสองสาม ทำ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  ผมเจอผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เขาได้เดี๋ยวดูกันว่ามีกี่คนนะ นายไม่น่ารีบหันมาเลยกำลังใช้ปืนสั้นอะโตเอ้ย เหยื่อรายต่อไปนะฮะ แม่งสไนด้วยนะฮะประเด็นเลย อืมบาเลตยิงกาดก็ไม่สู้ เอ็ม สี่ หรอกฮะโอ้โห มันมีอีกนะฮะเมืองนี้แม่งเยอะจัดนะ ยอดเมืองนี้เยอะจริง เก็บไปสองแล้วนะฮะ ไม่น่าไปกดตัดเลย ลองดูศพต่อไปกันดีกว่าฮะ ร้อย คนไทยด้วยคนไทยด้วยคนไทยด้วย Easy easy
วันนี้กูแกล้งเกมเมอร์กด
แตกสองเลย อืมมีตัวสามด้วยสัตว์เกือบกดอัดไม่ทันดีนะกดอัดทันเนี่ยไม่ได้กลัวตายเลย
เฮีย กูรู้สึกรำคาญมากนะ รำคาญนะเนี่ยกูเพิ่งมารำคาญเนี่ยเวลาที่มันมีไอ้ YouTube มันแจ้งเตือนเนี่ยมันเด้งเยอะเนี่ยกูรำคาญ
อ่าอ่าอ่า หลังแอนเลย เด็กบอก อ่าเดี๋ยวไม่โดนทู จ้า กูชนไม่โดนได้แล้วแหละ ยิงแม่งเลยชนไม่โดนได้ไงวะ ลุกพันมันเลยมึง วิ What
สี่ก็ได้
You friendly Friendly กูเห็นมึงยิงตายกี่ศพแล้วไอ้เหี้ย พ่อมึงอึดจังวะ มึงคนปะเนี่ย โอ้ยสัตว์เกือบมันตุยกูแม่งเลยตกใจหมด อยู่มันวะ อยู่นี่เอง ทำอะไรเยอะ
โอ้โห
เสร็จแล้วตลาดแอดมินกู แอดมินโดนตุ๋ย กลัวอะไร ฮะ
โอ้
ยิงแม่งเลยเป็นกลัวอะไร
กูมารู้นี่ผู้หญิงแม่งไม่ร้องเพลงมาดีไง
แตกสองโคตรสบายเลย ไม่มากับกูหน่อยเอ้า ทำไมยิงอะไรวะกูเล่นเฟซอยู่ ไอ้หลอด กูรู้ทั้งตัวบนเขาอ่ะ ยิงทำโค้ยแล้วล่ะเล่นเฟซขัดขวางความสุขมึง ตัวมึงอยู่ไหนนั่นเหรอ คิดว่ายิงกูทันก็ยิงเอา ไผ่ไปแล้ว โอ้ยสัตว์นี่ นี่ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย นี่ตัวเหี้ยอะไรอีกเนี่ย เกิดใหม่ๆก็ตายไปอีกแล้ว มึงก็ขยันมากันจังเลย สองตัวด้วย โอ้ อืมสองตัวก็มา อันแน่มันมาอีกแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ มันมาอีกแล้วฮะยิงซอมบี้ตายด้วย ใครมาเยอะเนี่ยยิงมาละ ดูมันส่องหาดูมันส่องหา อืม อันนั้นแหละ พวกดักเกิดอีกแล้วเหรอ ปัดโต มาอย่างนี้กูยิงมาละ กูจะตายกูก็กลับมายิงใหม่อ่ะ แต่อย่างละ เท่าที่เล่นมายังไม่ตายนี่วะ มึงทำเหี้ยอะไรแล้ว แตกสองแม่งเลยยิงกันนั่นแหละรำคาญ ใครคิดว่าไม่วะ ดักเกิดอีกแล้วเหรอ พวกนี้เขามีปัญหาตลอดแล้วพวกดักเกิด เขาจะเกิดก็ไปยิงเขานะไม่ให้เขาเดินเองนิสัยไม่ดีเลยคนพวกเนี้ย ฟังเพลงอะไรกูอยู่ปะเนี่ย เขาจะเกิดก็ไม่ให้เขาเกิดมึงอะ ใจร้ายอย่างไรคนเราเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไฟปะไหลสัตว์ขนาดมึงกินกูก่อนนั่นแหละ กูได้ยินเสียงปืนลั่น ระดับนี้ไม่ลั่นละ ว่าแล้วเสียงใครเดิน
แปดคนนี่อย่าอย่าไม่อยากจะบอกเลยว่าเพื่อน
อืมเรียบร้อย อ๋ออ๋อ คิดผิดแล้วมั้ง ทำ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  บ๊ายบาย เชี่ยนี่หลอนเลย วู้ ฮัลโหลสวัสดีเพื่อน เดินไปไหนอ่ะนายเราไปส่งมาเพื่อน กูทักดีๆนะเนี่ย พี่ปิดแล้วมั้งยิงเราเนี่ย ให้โอกาสกลับใจนะเพื่อน แน่
เป็นที่อะไรของกูเนี่ยมาไอสัตว์ทีไรปิงกูขึ้นทุกทีเลย นั่นไงไอ้ที่มาไอสัตว์ทีไรปิงกูขึ้นทุกทีเลย
ติดแล้ว มารวมผมนะ Don't kill I friendly Dude I friendly อืม friendly มึง มึงพูดอะไรกูไม่รู้เรื่องยิงแม่งก่อนละ เดินไปไหนก็เจอแต่คนนะแต่คนมันน้อยนะเซิร์ฟนี้ เข้าใจมันหน่อยนะ เซิร์ฟอากาศซะด้วย เขาใช้ปืนสั้นยิงนะ เวลาก่อนเพื่อน
มึงไม่ตายมึงก็รอด
ครับขอบคุณมากครับ ไม่ตายก็รอดขอบคุณครับต้องชิมเปิดเอ้ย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  ฮัลโหลบ๊ายบาย วู้ เจอต้นไม้ล้มเลย ไอ friendly ก็กู friendly อะ ไม่เชื่อมั่นในตัวกูอะกูบอก friendly ไอ friendly ไอ้เงี้ยรถมันแพง รถมันแพงนะรู้จักไหมล่ะของแพงนะเนี่ยของแพงเนี่ยยิงไปเนี่ย ของแพง เนี่ยบอกแล้วว่าอย่ายิงสมหน้า ดูเลยสองคนเนี่ย วิ่งหนีเอาตัวรอดวิ่ง อ้าวมันตายตอนไหนวะเนี่ย อ้าว มันตายตอนไหนวะเนี่ย ไปบาปไปยักษ์ตายเหรอ เอ่ม เฮ้ยรีบจริงจัง <laughs> กำลังจะเอาช็อตกันเป่าหัวเนี่ยอ่านแล้วเนี่ยอ่านแล้วเนี่ย
เออมากำลังอ่าน
โอ้โหแม่งโคตรดีเลยโอ้โห
พี่มีคนอยู่มัน
หลังหลังเข้าหลังเข้า
พี่อยากคลิปอยู่เว้ย
มึงมีกันกี่คนแล้วมันลุมโซมกันนะ
โฟเซนโฟเซน
เดี๋ยวกูเก็บหมดเอง
อะไรพี่โก้
โอ้ยโอ้ย
พี่โก้โดนยิงอ่ะ
แม่งเงินเอ้ยยังยัง รถดับเพลิงรถดับเพลิงรถดับเพลิง
มามา
กลัวทำไมพวกเราเยอะ เรามากันกี่คนแล้วเขามากันกี่คน คนคนลงไปยิง ลงลงลงไปลงไป เออ กะจะให้เขาหายใจหน่อยไหมเนี่ย
ไอ้เหี้ยทำไมเราโหดจังวะ
นี่เพิ่งถามเหรอดูพลังของคนเราไว้นะฮะ หมอบแต่กระโดดได้วูมหัศจรรย์ขนาดไหน Friendly guy you friendly เอ้ย you friendly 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 โอ้ sorry goodbye ฝันดีพวก friendly ไหมอ่ะ
เฮ้อ
เอ่อ sorry เฮ้ยนี่กูกูขึ้นรถอยู่กับใครวะ เฮ้ยนี่กูมึงดูนี่กูขึ้นรถอยู่กับใคร เดี๋ยวกู บ๊ายบาย ลาก่อน
บอกให้มันจอดหน่อยดิอยากบอกให้มันจอดหน่อยดิ
โอเคได้เลยเนี่ยจอดละ จอดละนับ นับตัวเลขนะ ในเซิร์ฟมีอยู่สิบห้าคนเรามีเจ็ดคน เหลือเหลือเหลืออีกแปดคนที่เราต้องยิงมัน
แปด
หอคอยไหนวะพี่
น้องมึงทำทางขึ้นได้เฮียมากกูยอมรับเลย
โหโล
เรียบร้อย แตกแล้วแตกคาน้ำเลย เอ้ friendly friendly มีคนอยู่ข้างหน้า
แต่
นั่นแหละข้างหน้าจะวิ่งไปแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยววิ่งหนีดิคุยก่อน เฮ้ย แม่งวิ่งมาเป็นบอยแบนด์เลย
เฮ้ยทำไมแก๊งเรามันโหดขนาดนี้วะ
น่ะมีคนอยู่กับกูน่ะ